อ่าตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับผมสวนสัตว์ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คนะครับผมจังหวัดอยุธยานะ อ่าวันนี้เราพา มาท่องเที่ยวกันครับผมที่นี่เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันครับ สำหรับคนไทยน่าจะสามร้อยบาทนะ ต่อคนนะครับสำหรับเด็กก็หนึ่งร้อยนะครับผม ไปกันเลยครับ ก็นี่นะครับบริเวณจอดรถนะครับเข้ามาก็โอ้รองรับรถได้ มากพอสมควรเลยนะ อ่าที่นี่เขาก็บอกว่ามีสัตว์ค่อนข้างหลากหลายนะให้ รับชม นะ อ๋อ ได้บัตรไปแล้วครับผมไปกัน
เอามาพ่อเอามา
โอเคโอเคเอามามาของอะตอมสีแดงสิอะตอมสีชมพู
มันหายอ่ะ โอ้หนูหนูเหรอ
บัตรของเด็กอันนี้บัตรของผู้ใหญ่ โอเคถือหมดเลยเหรอ
โอเค มา
อ่ะ ก็เป็นค่าเข้านะครับผมสำหรับคนไทยเนาะก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมผู้ใหญ่ สำหรับเด็กก็ห้าสิบบาทครับผม เด็กที่มีความสูงไม่ถึงไม่เกินร้อยยี่สิบนะ ส่วนเกินก็น่าจะตีเป็นผู้ใหญ่นะครับ นี่ทางเข้า นี่มีรถตุ๊กๆให้นั่งด้วยนะครับ นี่ไงอุโมงค์ที่อะตอมบอกว่าอยากเข้าอุโมงค์ อยากเข้าอุโมงค์ไหม
แต่เราก็คิดออกแล้วไง
ฮะ
แล้ว
ไปถ่ายรูปอ่ะอ่าเดี๋ยวเรามาลอดอุโมงค์กันโอ้ยอุโมงค์เป็นอุโมงค์แบบนี้เลย เดินไปทะลุฝั่งนู้น จ้า โอ้โห
โอ้พ่อไปเล่นไม่ได้
เป็นอะไร ไม่มีปลาเลย แล้วเราจะตกปลาตรงไหน
ไปปลาครับนะ
ปลาครับ นี่นี่นี่มาดูป้ายก่อนครับเนี่ยเขาบอกว่าทางนี้มีจระเข้ไปทางนี้โอ้
โอเคไม่รู้จะ
ทางไหนจระเข้ทางนี้ จระเข้ไปทางด้านซ้ายลูกศรลูกศรบอกไปทางไหน มีอะไรบ้าง
ร้านจระเข้ไป
มีจระเข้ลิงช้างยีราฟสิงโตอุลังอุตังปลาคราฟม้าแคะกระต่ายร้านกาแฟโอเคเราไปจระเข้ก่อนเนาะ
อยากจะจระเข้ร้านสี่กัน
ไป อ่าจุดนี้เป็นการให้อาหารหงส์ครับผม เท่าไหร่ห้าสิบบาท จ่ายค่าอาหารหงส์ก็ได้กะหล่ำปีมาน่าจะประมาณ หน้าถุงหนึ่งนะครับผมห้าสิบบาท ยื่นให้เขายื่นให้เขาก่อนแล้ว มาแล้ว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  น่า เอาแย่งกันกินใหญ่เลยโอ้ <laughs>
ไหมเออมันมันยักษ์ลูกยักษ์นั้นไป
สีดำมานะ
ใช่สีดำมันดุ
มันไล่สีขาวมาเลยเหรอ
ใช่มันไล่สีขาวหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนั้นสุกแล้วอ่ะเด็กกินได้ไหมอ่ะเด็กชิมได้ไหมอ่ะ
โอเค อะไร
ต้นกระบองเพชร
กระบองเพชรตะบองเพชรเหรอ
เฮ้ยจะกินได้เหรอ
จะกินได้เหรอไปไปเจอยีราฟกันยีราฟครับผม
เอออยากไปจระเข้น้ำเกลือ
เดี๋ยวก่อนไปดูยีราฟก่อนไหมมันต้องเดินต้องเดินตามทางไป นี่นะครับว้าว ให้อาหารยีราฟกัน
เดินแล้วอ่ะ
แหมแค่เดินนิดเดียวยังขี้เกียจแล้ว <laughs> อะไรของตอม อ่ะเราไปจ่ายตังค์ จ่ายตังค์ซื้อข้าวให้ยีราฟ ห้าสิบบาทห้าสิบบาทพอห้าสิบบาทพอ ครับ ครับไป ไปเอาไปยื่นเอาไปยื่นให้ เร็ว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  ด้วยลูกยื่นยื่นยื่นให้ทีละอัน นี่ไงยื่นแบบนี้ เฮ้ย
อ่ะจับมือเลย
อ่ะยื่นนี้ยื่นนี้
มันไม่งับมือมันไม่งับมือ
มาเร็วจับมือกัน
ให้ให้แม่จับมือเลย
นะ แรปเนี่ย เอาไปแบ่งให้คนอื่นกินบ้าง อ่ะตัวนี้ก็ได้ป้อนตัวนี้ก็ได้ป้อนให้อิ่มเลย ยื่นเลย
ยื่นคนเดียวเลย
เดี๋ยวมันของมันเองอ่า
ยื่นไปอีกไหม
ไม่ต้องกลัวดิหรอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอ่ะมาจับเร็ว ช่วยกันช่วยกันมา จับมือจับมือ
ตัวเล็กมันไม่ได้กินเลยตามไปให้ตัวเล็กบ้างเลย
วับ เขาเขาไปนั่งรถไปนั่งรถ นั่งรถถ่ายรูปกัน ว้าลงไปถ่ายรูปได้แบบนี้เลยนะโอ้โห เจ๋งอ่ะ โอ้โห
แล้วทำไมรถมันติดอยู่
นี่จะมีพนักงานถ่ายรูปให้ด้วยนะครับนี่โอ้ มีม้าลายด้วยครับม้าลายทางนู้นนะครับผม ไปเดินต่อครับ
แล้วทำไมรถ
เดินดีเดินดีทางชันนะตรงเนี้ยนะ อัพ เอา เออล้างมือก่อนไหม โอเคล้างมือ ระวังเสื้อเปียก สะบัดสะบัดไปทางนู้นเราเดินไปไปดูลิงกระรอกครับผมไปเลยกระต่ายด้วย ลิงกระรอกลิงกระรอก นี่ชะนีอยู่นี่ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวดูไม่ครบแน่เลยอ่ะ อ่าอันนี้มีที่คีบด้วยนะค่อยๆคีบให้มันนะ ยื่นยื่นให้เขายื่นให้เขา แม่แม่ยื่นให้ดูแม่ยื่นให้ดูอันนั้นเห็นไหม อ่าอ่าเร็วเร็วเร็วมันรออยู่แล้ว
ให้ตัวไหนหนูจะให้ตัวไหน
จะอย่า อย่าถอยมือออกสิอ่าตรงนี้บ่อนี้เป็นปลาช่อนอเมซอนนะครับผมดูโอ้ ดูนี่ ดูต้องมีให้อาหารได้แบบนั้นด้วยนะ เอาเบ็ดให้อาหารโอ้โหดูมันกิน หมด ดูการกินอาหารของมัน โอ้โอ้ โอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้วนะครับ โอ้โห อืม จริงๆที่นี่มี สัตว์หลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับผม เนี่ยโอ้ ครับ
ชื่อว่าแจ็คคูน
แรคคูนเหรอ
เนี่ยดูชื่อ
โอเคว้าว
แต่มันวิ่งเร็วว่ะ
อ๋อ
เล่นอยู่
นี่อยู่นี่ก็มี อยู่ในนี้ก็มี นั่นนอนอยู่นั่น อันนี้ก็คือแรคคูนแรคคูน
หนู
โอ้ โอ้ นอนสบายเลยนะ แรคคูนนะครับผม กระจง
สามตัว
สี่
สาม
หนึ่งสองสามสี่
ไหน
เอาดิมองดิกี่ตัว
อ๋อมีสี่ตัวเหรอ
ห้าตัว
เอ้ามีห้าเหรอ
โอ้โห
อืม
เออ
เออ
มันจะอยู่ด้วยกันในบ้าน
คาบิมาล่า ไม่ใช่อันนี้ตัวอะไรเอ่ย มาลาพาราโกเนีย เหมือนคาบิมาล่าเลย จิงโจ้แคะเผือก โอ้มีอย่างนี้นะจิงโจ้แคะเผือก อืมแบบนี้โอ้ ไป ดูตัวไหนลูก
ดูตัวนี้
ดูตัวนี้เหรอ นั่นไง เขาทำอะไรอยู่
มันกำลังเล่นอยู่
กินข้าวเสร็จยัง อืม
มันไม่แปลภาษาให้เรา
ก็เหรอโอ้มันเป็นตัวอย่างนี้นี่เอง
เป็นตัวอะไรพ่อ
ฮะ เหมือนคาบีมาล่าเลยนะ แต่ก็คือว่ามาลาพาราโกเนียนเฮ้ย
ตัวเนียนแต่หนูจะตั้งชื่อตัวนี้ว่าคาบาลีเมียน
มาลาเนียนไหนนี่ไงกรงลิงกระรอก ลิงกระรอกอยู่ยังไง นี่ลิงกระรอก ว้าว นี่ก็บ้านกระต่ายนะครับผม อื้อหือ โอ้ สวยงามนะ ก็คือที่นี่ก็ ค่อนข้างจะสะอาดเลยครับผมนี่เห็นไหมเด็กๆเล่นได้ โอ้ สวยครับสวย ผมว่าก็คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะครับ นี่มากรงแพะ กรงแพะกรงแกะ อืม มาให้นมกัน คุณแม่งง
หนูเลือกเอาจะจะให้ให้ตัวไหนกิน
ไม่รู้อันไหนแพะอันไหนแกะแล้ว อันนี้เอาให้ตัวไหนก็ได้ลูก เอาตอมอยากให้ตัวไหน ให้ตัวนี้ไหม เหมือนจะ ตาเศร้าๆ เราก็มาถึง กรงจระเข้นะครับผม ก็จะมีแบ่งจระเข้เป็นจระเข้น้ำจืดแล้ว จระเข้น้ำเค็มนะครับผม ไป เราเข้าไปดูกัน โอ้
ว่าว่ามันเป็นช้าง
อะไรเหนื่อยแล้วนุ่น อืม โอ้
อันนี้อะไร น้ำจืดหรือน้ำเค็ม
ห้ามโยนสิ่งของลงไป น้ำเค็มอยู่ฝั่งซ้าย นี่น้ำเค็มฝั่งนี้ปากมันจะแหลมๆนะ ไหน เออเหรอ นี่เหรอ ฝั่งนี้น้ำจืดเหรอ
ใช่เขาเขียนว่า
มันคล้ายๆกันนะนะ ปากมันจะแหลมกว่านี้ ไปนั่งดูตรงนู้นได้นะลูกเนี่ยตรงนู้น เห็นไหม เดินเดินไปหน่อยไปนั่งดูตรงนู้นได้นะ
นั่งนั่งดูที่เก้าอี้ดีกว่า
ไป มาเร็วๆ
ทำไมไอ้ตอนมาเดี๋ยวก็หลุดร่วงลงไปข้างล่างนู่น
นี่แล้วเขาให้จระเข้นะครับผม ว้าว เอา เอาอืม งับหัว กินแล้ว โอ้ มาถึงกรง ฮิปโปนะครับผม ฮิปโปก็ โอ้โห ตัวใหญ่มาก อาปากรออาหาร ฮึบ โอ้ ไม่เข้าปาก โอ้ ตัวใหญ่ๆเลย นี่แล้วก็เป็นกรงของเขานะ กว้างประมาณนี้เลย โห ก็ทำไว้แบบสมบูรณ์เลยนะครับ อืม เจ้าฮิปโปอ้วนตุ๊บเลยนะ อืม รออาหารอยู่นะครับ อ่ะตอนนี้ก็เที่ยงครับผมหิว ก็ได้เวลากินข้าวกันแล้วนะครับผมก็ กินมาม่าไปก่อนนะเดี๋ยวไปดู โชว์ช้างอะไรต่อนะครับเดี๋ยวไม่ทันรอบนะ อ่า
เอาหมดยัง
อันนี้อยู่ตรงหน้ากรงคาบิมาร่า
น้ำเปล่าพ่อน้ำเปล่า
ดูหน้ายังกระตูดโอ้โหดูดิ คาบิมาร่าเดินเข้าไปจับได้เลยนะพี่นาไม่ได้มาเสียดายมากเลยนะครับผมเข้าฟรีด้วยนะ เนี่ยปกติถ่ายรูปห้าสิบบาทอะไร เนี่ยเขาไปป้อนอาหารได้เลยพี่นาพี่นาไม่มา โอ้โหนี่ สัมผัสอย่างใกล้ชิดเลย สะอาดมาก เฮ้
น่าอารมณ์อารมณ์ดีแล้วเหรอ
ดูได้ดูดิ
<laughs> ดูหน้าเราดิ <laughs> อารมณ์ดีแล้วได้กินข้าวได้กินไอติม
อ่ะถือ
แหม
เช็ดปาก
เกิน ไป <laughs> อ๋อ มีแผลใช่ไหม
มามามา
อย่าไปจับมันนะลูก เขามีแผลอยู่
ค่ะ
อืม นู่นไงเดินไปนู้นไหม ใส่หมวกไหม
แต่อยากได้คาปิบาร่า
เออกระบี่บนอะไรมาเก็บขี้ตลอดไป นู่นมันเดินไปนู่นนะ เดินไปดูไหม
อือ
เดินไหมเดินไปไหน
ขี้ ขี้ไก่
เดินไปดิเดินอย่าเยี่ยม มันเล่นน้ำด้วยนะมันมีตัวที่เป็น มีตัวที่ลงไปเล่นในน้ำด้วยนะ
หาย
นู่นเห็นไหมโอ้ยตรงนี้เย็นดีอะลมเย็นดี อ๋อเขาเล่นน้ำอยู่นะครับ นั่งคุยกับตอมเหรอตอมได้นั่งคุยด้วยเหรอ <laughs> ระวังระวังตกน้ำระวังตกน้ำ
ก็มันมีสองตัวที่ลงน้ำ
น่าเดินเดินบันไดนู่นเดินเดินทางนู้นก็ได้
แต่มันมีคาปิบาร่ากำลังอยู่อ่ะ พ่อ แต่มันมีคาปิบาร่า เขาหวานอยู่อ่ะพ่อ
ไปนั่งไปยืนไปคุยกับเขาก็ได้
แต่ว่าเดี๋ยวตกน้ำจังเลย
<laughs>
สะพานมันไม่หล่นใช่ปะ
อะไรนะ
สะพานไม่หล่นใช่ปะนั่นไงเข้ามาไปแล้วเข้ามาไปแล้ว
ไม่โดน <laughs> อาหลบมาให้พี่ก็เดินไปก่อนเออไม่เขาเดินมาหา
เอ เฮ้ยมันเดินมา
ก็เดินหาตอมแล้วน่ะ เขานึกว่าตอมมีอาหารแน่เลย ไม่มีไม่มีอาหารเหรอไม่มี ไม่มีไม่มี ไม่มีอาหาร โอ้โหเอาตอมไปเอาอาหารมา <laughs> มา ไปแล้วเขาคิดว่าเรามีอาหารไงเขาเดินหาเรา ปะ
โอเคปะ นั่นไงตัวนั้นเล่นน้ำอยู่นั่น
เออ
หนูเห็นอีกตัว
ระวังลื่นตกน้ำ
หนูเห็นอีกตัวหนึ่งมันขึ้นบนน้ำแล้ว
เออปะ
ตัวไงตัวนู้นนะที่มันเหยียบนี้ขึ้น
ไปถ่ายรูป
แล้วมันอยู่ใกล้ผู้หญิงด้วย
เ
เฮ้ยขอปีนก้อนหินได้ปะ
ออจะปีนทำไมปีนไปทำไมไม่ปีนไม่ปีนเขาห้ามปีนลูก
ดูเฉยๆ
มาเขาห้ามปีนลงมาเอาไปถ่ายรูปไปถ่ายไปถ่ายรูปกับตัวนู้นดีกว่า ไปถ่ายรูปกับตัวนู้นดีกว่า
โอ้ยพ่อมันลงมา
เออ ไปถ่ายรูปกับเขาไหม ไปยืนใกล้ๆมา
เฮ้ยมันได้ไปแล้ว
<laughs> อะไรอย่าวิ่งดิ เขาไม่กัดหรอก นี่มาเร็ว เขาให้เราถ่ายรูปนี่เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้พี่นาดู
พ่อหนูคิดว่ามันมันมันรักหนูอ่ะ
อะตอมไปยืนตรงนี้อะตอมไปยืนตรงนี้
พ่อมันเดินตามพ่อแล้วมันสุดท้ายมันก็เดินตามหนู
เออ งั้นอะตอมยืนตรงนี้อะตอมยืนนี่
เดินตามพ่อพ่อมันเดินตามพ่อ
อ่ะอะตอมยืนรอตรงนี้เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้เดี๋ยวเขาเดินมาเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้หันหน้ามาทางนี้นะ หันหน้ามาหาพ่อหันหน้ามา
มันจะเดินมาแล้วมันจะวิ่ง
ไม่เป็นไร <laughs> อะไรเล่า นี่นะ ไปดูอย่างใกล้ชิดอย่างนี้เลยนะครับนี่เป็นไง โอ้เราไปเขาเขียวยังไม่ได้ดูขนาดนี้เลย
ไปไหนของมัน
เดี๋ยวว่า ระวังไปเหยียบขี้มันนะ นี่ไง <laughs> ง่าย ขี้เขามาถึงจุดแสดงช้างนะครับผมเข้าชมฟรีนะครับผมแต่ว่าก็ซื้ออาหารนะครับผมถังละห้าสิบบาทนะ ไม่ซื้อก็ได้มั้งเนี่ยเหมือน ดูเยอะมากเลย อ่า
มานี่ขอของคุณหน่อย
เมลอนเมลอนเลย ไหน <laughs> จะเต้นเหรอ มาแล้วครับผมมาแล้ว กี่ตัวกี่ตัวมีช้างกี่ตัว <laughs> หกตัวเลยเหรอ <laughs> พายชมพู พายเงิน ลายละล่อ
เอ้าไอตัวหนึ่งมันจะเป็นไรอ่ะ
ฟังลูลู
พ่อไอตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ
เอาละครับก่อนจะเปิดทำการแสดงนะครับเราก็ได้ให้น้องช้างนะครับมอบดอกไม้นะครับถวายดอกไม้ให้แด่พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อรวยกันเสียก่อนนะครับ เอาละครับเสร็จสับนะครับเราก็จะให้น้องช้างทีมงานนะครับ
เออดูช้างอ่ะดูช้างยังกราบได้เลยเห็นไหม
ก้มกราบลงไปงามๆนะครับกราบลงไปุสวยๆนะครับ
โอ้ยช้างกราบพระด้วยสาธ
เอาละครับก่อนจะเปิดทำการแสดงครับเราทีมงานจะต้องทำพิธีการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับกราบไหว้ครูบาอาจารย์กันเสียก่อนนะครับศิษย์ย่อมมีควรนะครับกลับเข้าที่พักนะครับเพื่อจะได้เปิดทำการแสดงนะครับให้กับบรรดาท่านผู้ชม
โอ้โห นะเขาไปเปลี่ยนชุดใหม่แล้ว
ได้รับชมกันนะครับ
เฮ้ยหนูเห็น
เฮ้ย
หนูเห็นตีนมันไหม
เขาจะเอาลูกโป่งมาทำอะไรครับ
อ๋อ
อะตอมอะตอมคิดว่าเขาจะเอาลูกโป่งมาทำอะไร
ให้ช้างเหยียบ
เออให้ช้างเหยียบอ่ะ
ช้างเหยียบแตก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันดูกัน
เอาละครับรายการแรกนะครับเรามาอุ่นเครื่องกันสักนะครับเอาขอเสียงปรบมือต้อนรับสองน้อง
รถเตอร์นี่หว่า
ฮะ
ช้างกันหน่อย
ช้างก็จะแข่งกันแล้วครับผม
ครับออกมากันแล้วว่าไงน้องช้างมาหรือยังครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับว่าไงผู้ท้าชิงครับน้องลูลูครับ
เอามาแล้วมาแล้ว
warm up ครับ warm up ว่าไงแชมป์เราครับน้องน้องสาวต้อง warm up ครับ warm up พร้อมกันแล้วนะครับฟังเสียงนกหวีดไป
มาแล้วมาแล้ว
เริ่มแล้ววิ่ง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 อะไรครับว่าไงผู้ท้าชิงครับลูลูสวิงครับว่าไงแชมป์เราเล่นกันนะครับสวิงลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
ช้างวู้วู้
ลูกสุดท้ายอ้าวน้องทองสามยังรักษาแชมป์ไว้ได้นะครั้บขอเสียงปรบมือต้อนรับช้างกันสัก
โอ ตบมือนะครับตบมือนะครับอ๋อ โอ้โหวิ่งจี๊ดเลยอ่ะโอ้โหตัวจี๊ดเลย
เรามาพบกับพระเอกประจำทีมงานนะครับพายชมพูนะครับออกมากันแล้วครับมืออ่อนแล้ว
โอ้โห
พ่อมันวิ่งแบบนี้เลยอ่ะ
ยกมือ
ไหน
bye bye
โอ้ยวิ่งอย่างไวเลยนะ
ออกมากันแล้วว่าไง
อะตอมคิดว่าเขาเอาลูกโป่งมาทำอะไร
เอามันให้ให้เอาให้ช้างเอาพนมจิ้มให้มันแตก
เออเหรอ
ใครชนะถ้าใครถ้าใครจิ้มเยอะกว่าคนนั้นชนะ
ใคร อ๋อ
นะครับพร้อมกันแล้วนะครับขอได้เชิญทั้งสองนะน้องช้างลงสู่สนามครับครับขอเสียงปรบมือต้อนรับสองนะน้องช้างเราหน่อยครับ
หนูเคยเล่นมาแล้วและหนูเคยชนะ
มากันแล้วนะครับฝั่งด้านซ้ายลูกดอกขึ้นมาน้อง เรามาลุ้นกันนะครับลูกแรกน้องแรกเลยนะครับจะแตกหรือไม่แตกครับฟังเสียงครับ
ปังโอ้โห
หนึ่งต่อศูนย์เนี่ยขึ้นนำมาเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปชมลูกแรกของน้องไผ่เงินนะครับจะตีเสมอได้หรือเปล่าลูกแรกของน้องไผ่เงินนะครับแตกหรือไม่แตกครับ ฟังเสียงครับ
อ่าโดนเหล็กโดนเหล็ก
ลูกแรกนะครับ เอาล่ะทีนี้เรามาชมลูกที่สองกันต่อนะครับพร้อมกันแล้วลูกที่สองลาล่าครับจับลูกดอกขึ้นมาน้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
จริง
ลูกที่สองน้องลาล่านะครับแตกหรือไม่แตกครับฟัง
ลันล่าลันล่า
อันนั้นมันละลายจริงเลย
เสียงครับ
อ้าวไม่โดนไม่โดนครับ
ฟังเสียงน้องลาล่านะครับ อ่าทีนี้เรามาชมลูกที่สองน้องพายเงินนะครับจะตีเสมอได้หรือเปล่านะครับลูกที่สองพายเงินแตกหรือไม่แตกครับฟังเสียงครับ
ของไผ่เงินจะตีเสมอหรือเปล่า โอ้
โอเคครับ
ไม่โดน
หนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับเรามาตัดสินกันด้วยลูกสุดท้ายนะครับพร้อมกันแล้วลูกสุดท้ายแล้วครับจับลูกดอกขึ้นมาน้องลูกสุดท้ายน้องลาล่าแตกหรือไม่แตกครับฟังเสียงครับ
ไม่โดนด้วย
โอเคครับ
โอ้
ไปสองต่อหนึ่งแล้วนะครับมาตัดสินกันด้วยลูกสุดท้ายของน้องพายเงินครับพายเงินครับแตกลูกนี้เสมอน้องไม่แตกแพ้นะครับพายเงินนะครับลูกสุดท้ายแตกหรือไม่แตกครับฟังเสียงครับ
โอ้
โอเคครับมาขอเสียงปรบมือให้น้องช้างสักครั้งนะครับน้องช้างขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นอันว่า
เสมอกันเฉยเลย
สองดอก
เสมอ ในรอบนี้
สองดอกเท่ากันเลย
แทงกระดูก
<laughs> ช้างเต้นด้วยเหรอ
อ่าครับรายการต่อไปนะครับเรามาชมครับน้องช้างในการวาดรูปนะครับ
ใครวาดรูปไม่สวยคนนั้นแพ้
ใครวาดรูป
แล้วถ้าใครวาดรูปอย่างเฟี้ยวคนนั้นชนะ
โอเคถ้าใครวาดรูปอย่างเฟี้ยวคนนั้นชนะ
ช้างวาดแล้ว
ลูกสามน้องลูลูนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สามลูนะครับมอบหน้าที่ให้แก่น้องลูลูนะครับลูกสกัดลูกโหม่งลูกเข่ายกให้แก่เขานะครับพร้อมไหมครับพร้อมครับลูลู
โอ้โหลูกบอลลูกบอลเลย
ตัดสินกันด้วยจุดโทษนะครับ
ฮะ
ไม่นะหนูคิดว่าทำให้
เรามาชมลูกแรกของน้องทองสามนะครับ
น้องชมพู่บาดเจ็บแน่
เหรอ
จะทำประตูขึ้นนำไปก่อนหรือเปล่าลูกแรกครับพร้อมกันแล้วฟังเสียงนกหวีดดังขึ้นมาครับ ยังไม่ตรงกรอบนะครับ
ไม่ตรงกรอบไม่ตรงกรอบ
เยี่ยมไปหน่อยไหมลูกนี้ครับ เรามาชมลูกแรกครับของลูกนะครับน้องพระเอกระดับทีมงานน้องพายชมพูนะครับจะทำประตูขึ้นนำไปก่อนหรือเปล่าลูกแรกครับพร้อมกันแล้วฟังเสียงนกหวีดดังไปน้องพายชมพูลูกแรกครับ โยกซ้าย นะครับอย่างสูงเลยนะครับ
อ่ะคนเดียวคนเดียวก็พอคนเดียวก็พอเร็ว
นะครับ
ตาโอ้โหรู้ด้วย <laughs> รู้ด้วยวะ
ตอนนี้
เป็นกรงสิงโตนะถัดมาก็เป็นเสือโคร่ง นี่แหละ tiger นะครับ tiger เสือโคร่ง ก็นอนอยู่ตรงนู้นเลยเอาไม่เห็นละไปละ ข้างใน ไปละ โอ้โหเดินอยู่นู่นเลย อืม ตอนนี้เรามาถึงกรงมังกรโกโมโดนะครับผม เรามาดูตัวมันนี่มันอยู่ตรงไหนโอ้ยอยู่ตรงนู้น นอนอยู่นู่นนะครับ อาฮะนอนชมวิว โอ้ แต่กรงเขาก็ทำดีนะดูสะอาดตาดีครับผม นี่มีน้ำ อืม ห้ามจับนะห้ามจับกรงนะอย่าไปใกล้กรงนะลูกออกมา เดี๋ยวมันวิ่งมากัดทำไง อ๋อไปเราไปกรงต่อไปโซนงูครับผม นี่งูหลามทองนะอันนี้งูหลามทอง โอ้โห อือหือ โอ้ โอ้เยอะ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  โอ้โหนี่ตัวนี้อะไรเนี่ย งูเหลือมครับ อ่ะ อือหือ อันนี้งูเหลือมเผือก มีอันนี้ด้วยเนี่ยอนาคอนด้าแล้วเนี่ย ใช่อนาคอนด้าเขียว อีอ่ะ นอนอยู่นู่น อืมอีกัวน่าด้วยครับผม มาแล้ว จะเอ๊ะ
พ่อหนูจ่ายเงินเอง
ครับเอาให้แม่ดู
ได้ยี่สิบบาท
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมกับ ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คนะครับผม วันนี้ก็พามาเที่ยวกันแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆ กรุงเทพนะราคาย่อมเยานะครับผมด้วยค่าตั๋ว ในการเข้าชมนะครับผู้ใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเด็ก หนึ่งร้อยนะครับผมนะ โอเคครับผม เฮ้ยเด็กห้าสิบดิ